สวัสดีทุกคนผมชื่อเดวิดวันนี้เราจะมาดูคดีที่น่าสยดสยองอีกคดีหนึ่งด้วยกันแต่ก่อนที่เราจะไปต่อหากคุณเคยประสบเหตุการณ์สยองขวัญในชีวิตคุณสามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับเราผ่านอีเมลที่ระบุไว้ในช่องคำอธิบายหรือคอมเมนต์ที่ปักหมุดเรื่องราวของคุณอาจถูกนำเสนอบนช่องใหม่ของเราเร็วๆนี้ปี 2017 ในกรุงเดลีเมืองหลวงของอินเดียมีครอบครัวหนึ่งชื่อเมียครอบครัวนี้อาศัยอยู่ในโรฮินีภาค 15 ในครอบครัวนี้ปานกาดอายุ 35 ปีอาศัยอยู่กับภรรยาพริยาอายุ 34 ปี และลูกชายวัย 2 ปีของพวกเขาลูกของพวกเขาชื่อไหน ปานกาดเมียและพริยารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่นั้นมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปมิตรภาพนั้นค่อยๆ กลายเป็นความรักหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยพวกเขาแต่งงานกันด้วยความรักหลังจากงานแต่งงานทั้งคู่มีความสุขมากและความสุขของพวกเขายิ่งทวีคูณเมื่อพริยาให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดอย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากคลอดด้วยเหตุผลบางประการลูกสาวทั้งสองเสียชีวิตลงหลังจากโศกนาฏกรรมนี้พริยาให้กำเนิดลูกชายชื่อในคืนหนึ่งในวันที่ 24 ตุลาคม 2017 ปานกาดโทรหาภรรยาของเขาพริยา และขอให้เธอมาที่ร้านอาหารของเขาปานกาดเป็นเจ้าของร้านอาหารและได้เชิญพริยาไปที่นั่นเขายังบอกเธอว่าพวกเขาจะไปทานอาหารเย็นนอกบ้านในคืนนั้นแล้วไปขับรถเล่นนานๆและหลังจากขับรถเล่นพวกเขาจะไปเยี่ยมกูดวาราเพื่อแสดงความเคารพกูดวาราคือสถานที่สักการะและระวมตัวกันในศาสนาซิกคำนี้โดยทั่วไปหมายถึงสถานที่ของกูรูหรือบ้านของกูรูกูดวาราซิกเรียกอีกอย่างว่ากูดวาราซาฮิบเมื่อได้ยินแผนนี้พริยามีความสุขมาก หลังจากนั้นไม่นานเธอมาถึงร้านอาหารพร้อมกับลูกชายวัย2 ปีของพวกเขาประมาณ 23:30 น.พวกเขาทานอาหารเย็นหลังจากนั้นพวกเขาเข้าไปในรถมารุดริดและออกไปขับรถเล่นลูกชายของพริยานอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของเธอในรถขณะที่ทั้งคู่ฟังเพลงและพูดคุยกันปานกาดขับรถตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงประมาณ 2:30 น.หลังจากนั้นพวกเขาไปที่กูดวาราบังลาซาฮิบในเดลีกูดวาราบังลาซาฮิบเป็นหนึ่งในกูดวาราซิกที่โดดเด่นที่สุดในอินเดียปานกาดและพริยาใช้เวลาอยู่ที่นั่น1 ชั่วโมงและจากนั้นเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 25 ตุลาคม 2017 พวกเขาเริ่มเดินทางกลับบ้านปานกาดขับรถ ขณะที่ภรรยาและลูกชายของเขาหลับอยู่ในรถเพราะพวกเขาไม่ได้นอนทั้งคืนในเวลานั้นเป็นเวลา 4 นาฬิกาข้างนอกมืดมากและบริเวณรอบๆไม่มีผู้คนบ้านของพวกเขาอยู่ใกล้มากแล้วหลังจากนั้นไม่นานใกล้สถานีรถไฟใต้ดินไฮดาปูในเดลีและก่อนถึงเรือนจำโรฮินีปานกาดเลี้ยวรถกลับขณะเลี้ยวกลับนี้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ปานกาดต้องขับรถไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดระหว่างทางไปโรงพยาบาลปานกาดโทรแจ้งตำรวจเมื่อเวลา 4:20 น.ในเวลาไม่นานเขามาถึงโรงพยาบาลชื่อสุรอย โรงพยาบาล ปานกาดยังโทรหาครอบครัวของพวกเขาและแจ้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อได้ยินข่าวครอบครัวทั้งสองฝ่ายกังวลมากและรีบมาที่โรงพยาบาลในไม่ช้าเมื่อปานกาดพาพริยามาที่โรงพยาบาลในสภาพบาดเจ็บไม่มีแพทย์คนใดออกมารักษาเธอ แพทย์บอกปานกาดว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่าตำรวจจะมาถึงโรงพยาบาลเรื่องนี้ทำให้สมาชิกครอบครัวโกรธและเริ่มสร้างความวุ่นวายในโรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาถึงโรงพยาบาลแต่ถึงแม้ตำรวจจะมาถึงก็ยังไม่มีแพทย์ออกมารักษาพริยาในความเป็นจริงไม่มีแพทย์ประจำกะกลางคืนเลยด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้พริยาเสียชีวิตและครอบครัวของเธอเสียใจอย่างสุดซึ่งตำรวจก็อยู่ที่นั่นในขณะนั้นในคดีนี้ตำรวจมีพยานเพียงคนเดียวและพยานคนนั้นคือปานกาดเองหลังจากนั้นปานกาดเรียกสื่อมาที่โรงพยาบาลด้วยและตำรวจสอบปากคำปานกาดเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ปานกาดบอกตำรวจว่าเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2017 เวลา 4 นาฬิกาเขากำลังกลับบ้านกับครอบครัวจากกูดวาราบังลาซาฮิบอและเขาขับรถภรรยาและลูกของเขานั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารข้างเขาปานกาดบอกตำรวจว่าขณะขับรถเขาเลี้ยวกลับและเพื่อเลี้ยวกลับนั้น เขาลดความเร็วรถลงเล็กน้อยในขณะนั้นรถมารูดสวิฟสีแดงคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วจากด้านหลังแซงหน้ารถของพวกเขาและจอดขวางหน้าพวกเขาชายคนหนึ่งลงจากรถนั้นและเขาดูโกรธมากเขาถือปืนพกอยู่ในมือและเริ่มเดินช้าๆไปยังรถของพวกเขาเมื่อเขามาถึงรถเขาพยายามเปิดประตูด้านคนขับเมื่อเห็นทั้งหมดนี้ปานกาดกลัวมากอย่างไรก็ตามปานกาดล็อกประตูด้านคนขับจากด้านใน ดังนั้นชายคนนั้นจึงเปิดไม่ได้จากนั้นชายคนนั้นพยายามทุบกระจกรถด้วยปืนของเขาและหลังจากนั้นเขาต่อยกระจกจนแตกเสียงดังปลุกภรรยาและลูกของปานกาดให้ตื่น ชายคนนั้นเล็งปืนไปที่หน้าผากของปานกาดและเมื่อเห็นอาวุธพริยากลัวมากปานกาดพยายามต่อสู้และคว้าปืนของชายคนนั้นขณะต่อสู้เพื่อแย่งปืนชายคนนั้นยิงปืนและกระสุนถูกคอของพริยาจากนั้นชายคนนั้นยิงนัดที่สองและนัดนี้ถูกหน้าผากของพริยาใกล้ตาของเธออย่างไรก็ตามเมื่อเขาพยายามยิงครั้งที่สามกระสุนติดอยู่ในปืนหลังจากนั้นชายคนนั้นยังต่อสู้กายภาพกับปานกาดและจากนั้นเขาก็หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุไม่นานหลังจากที่สื่อมาถึงเหตุการณ์นี้กลายเป็นที่รู้จักของสาธารณชนหญิงสาววัย 30 ปีถูกยิงเสียชีวิตในรถของเธอโดยอาชญากรที่ ไม่รู้จักในพื้นที่ชาลิมาบักของเดลีซึ่งเหยื่อกำลังเดินทางพร้อมกับสามีและลูกชายของเธอหลังจากการชันสูตรศพของพริยาเมียตำรวจทราบจากรายงานว่ากระสุนถูกคอและใกล้ตาของเธอนอกเหนือจากบาดแผลจากกระสุนแล้วไม่พบการบาดเจ็บอื่นๆบนร่างกายของเธอหลังจากได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ตำรวจถามปานกาดว่าเขามีศัตรูหรือสงสัยว่าใครอาจทำสิ่งนี้หรือไม่ในคำตอบปานกาดบอกพวกเขาว่าเขาเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าในตอนแรกแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเปิดร้านอาหารในตอนแรกธุรกิจร้านอาหารทำได้ดีแต่ค่อยๆ ขาดทุนในที่สุดธุรกิจก็ใกล้ล่มสลายและนั่นคือตอนที่เขาต้องยืมเงินจากนายหน้าปล่อยเงินกู้บางคนในความเป็นจริงในรัฐฮานยานาที่อยู่ใกล้เคียงมีเมืองชื่อโซนิปัตซึ่งรู้จักกันในด้านการผลิตจักรยานขนาดใหญ่มีนายหน้าปล่อยเงินกู้บูบูงคนอาศัยอยู่ที่นั่นซึ่งให้ยืมเงินแก่ทุกคนด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงปานกาดติดต่อกับนายหน้าปล่อยเงินกู้บางคนและยืมเงิน 500,000 รูปีด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงเขาลงทุนเงินนั้นในธุรกิจของเขาคิดว่ามันจะให้ผลตอบแทนเท่ากันอย่างไรก็ตามเงินนั้นก็ไม่สามารถช่วยธุรกิจของปานกาดได้และผลที่ตามมาเขาไม่มีเงินคืนนายหน้าปล่อยเงินกู้ด้วยเหตุนี้ดอกเบี้ยยังคงเพิ่มขึ้นและยอดรวมสูงถึง4ล้านรูปีอินเดียตอนนี้นายหน้าปล่อยเงินกู้ต้องการเงินคืนแต่ปานกาดไม่มีสถานะที่จะคืนเงินได้นายหน้าปล่อยเงินกู้เริ่มข่มขู่ปานกาดบอกว่าพวกเขาต้องการเงินคืนมิฉะนั้นพวกเขาจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดในความเป็นจริงในช่วงต้นเดือนตุลาคม 2017 นายหน้าปล่อยเงินกู้2คนถึงกลับมาที่บ้านของปานกาดแม้ว่าพวกเขาจะไม่พบปานกาดที่บ้านพวกเขาบอกครอบครัวของเขาให้แจ้งเขาว่าเขาควรคืนเงินมิฉะนั้นสิ่งต่างๆจะเลวร้ายด้วยเหตุนี้ หลังจากการฆาตกรรมของพริยาความสงสัยแรกของปานกาดมุ่งไปที่นายหน้าปล่อยเงินกู้ที่เขาได้ยืมเงินมานอกจากนี้รถสวิฟต์สีแดงที่ใช้โดยผู้โจมตีมีป้ายทะเบียนฮารยานาปานกาดยังบอกตำรวจว่าผู้โจมตีอาจจะมาฆ่าเขาแต่ระหว่างการต่อสู้และการแย่งปืนกระสุน2นัดไปถูกพริยาเขายังบอกตำรวจว่ากระสุนนัดที่3ถูกยิงด้วยแต่ติดอยู่ในปืนด้วยเหตุนี้ปานกาดชี้ความสงสัยไปที่นายหน้าปล่อยเงินกู้3คนและให้ชื่อของพวกเขาแก่ตำรวจตำรวจเดลีจึงไปที่เมืองโซนิปัตในฮารยานาเพื่อค้นหาพวกเขา อย่างไรก็ตาม ดูเมื่ออนว่านายหน้าปะละอายเงินอกูรู้ว่าชายอที่พอวกเขาให้ยืมเงินอกำลังอถูกอเชื่ออมโยงกับบการาคาตกรรมพรรยาคออังเขาและคอวามอพิดถูกอโยนมาที่พอวกเขาในคอวามอเป็นอจริงอปานอกาจะให้คำแทลังอทั้งอหมดาคออังเขาแก่ชะอังขาวะและนายหน้าปะละอายงนกูอาจจะเห็นอการะอากอากาสอเหล่านั้นนอดวยอเหตุนี้แม้จะคอนอหาอย่างและเอยดตำราว่าจะก็ไม่พอบพวกเขาเลยตำรวจถึงกับตรวจสอบว่ารถที่มีป้ายทะเบียนฮารยานาคันใดผ่านด่านเก็บเงินระหว่างฮารยานาและเดลีบ้างแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันในขณะเดียวกันในเช้าวันที่ 26 ตุลาคมปานกาดให้ทำการชันสูตรศพของพริยา เมและในช่วงบ่ายการประกอบพิธีสุดท้ายของเธอก็เสร็จสิ้นแต่ไม่นานหลังจากนั้นนักสืบที่จัดการคดีเริ่มตั้งคำถามบางอย่างหากนายหน้าปล่อยเงินกู้ให้เงินยืมแก่ปานกาดทำไมพวกเขาจะพยายามฆ่าเขาท้ายที่สุดหากมีคนให้ยืมเงินแก่ผู้อื่นทำไมพวกเขาจะตั้งใจทำร้ายเขาความจริงคือหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาพวกเขาจะไม่เพียงแต่เสียเงินแต่ยังต้องเผชิญผลทางกฎหมายด้วยเหตุนี้ตำรวจเชื่อว่านายหน้าปล่อยเงินกู้อาจมาข่มขู่หรือข่มขู่ปานฮอว์กินส์ But I have a different answer. สวัสดีทุกคนผมชื่อเดวิดวันนี้เราจะมาดูคดีที่น่าสยดสยองอีกคดีหนึ่งด้วยกันแต่ก่อนที่เราจะไปต่อหากคุณเคยประสบเหตุการณ์สยองขวัญในชีวิตคุณสามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับเราผ่านอีเมลที่ระบุไว้ในช่องคำอธิบายหรือคอมเมนต์ที่ปักหมุดเรื่องราวของคุณอาจถูกนำเสนอบนช่องใหม่ของเราเร็วๆนี้ปี 2017 ในกรุงเดลีเมืองหลวงของอินเดียมีครอบครัวหนึ่งชื่อเมียครอบครัวนี้อาศัยอยู่ในโรฮินีภาค 15 ในครอบครัวนี้ปานกาดอายุ 35 ปีอาศัยอยู่กับภรรยาพริยาอายุ 34 ปีและลูกชายวัย 2 ปีของพวกเขาลูกของพวกเขาชื่อไหน ปานกาดเมียและพริยารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่นั้นมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปมิตรภาพนั้นค่อยๆกลายเป็นความรักหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยพวกเขาแต่งงานกันด้วยความรักหลังจากงานแต่งงานทั้งคู่มีความสุขมากและความสุขของพวกเขายิ่งทวีคูณเมื่อพริยาให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดอย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากคลอดด้วยเหตุผลบางประการลูกสาวทั้งสองเสียชีวิตลงหลังจากโศกนาฏกรรมนี้พริยาให้กำเนิดลูกชายชื่อในคืนหนึ่งในวันที่ 24 ตุลาคม 2017 ปานกาดโทรหาภรรยาของเขา พริยา และขอให้เธอมาที่ร้านอาหารของเขาปานกาดเป็นเจ้าของร้านอาหาร และได้เชิญพริยาไปที่นั่นเขายังบอกเธอว่าพวกเขาจะไปทานอาหารเย็นนอกบ้านในคืนนั้นแล้วไปขับรถเล่นนานๆ และหลังจากขับรถเล่นพวกเขาจะไปเยี่ยมกูดวารา เพื่อแสดงความเคารพกูดวาราคือสถานที่สักการะและระวมตัวกันในศาสนาซิกคำนี้โดยทั่วไปหมายถึงสถานที่ของกูรูหรือบ้านของกูรูกูดวาราซิกเรียกอีกอย่างว่ากูดวาราซาฮิบเมื่อได้ยินแผนนี้พริยามีความสุขมาก หลังจากนั้นไม่นานเธอมาถึงร้านอาหารพร้อมกับลูกชายวัย2 ปีของพวกเขาประมาณ 23:30 นาที พวกเขาทานอาหารเย็นหลังจากนั้นพวกเขาเข้าไปในรถมารูดริดและออกไปขับรถเล่นลูกชายของพริยานอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของเธอในรถขณะที่ทั้งคู่ฟังเพลงและพูดคุยกันปานกาดขับรถตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงประมาณ 2:30 นาที หลังจากนั้นพวกเขาไปที่กูดวาราบังลาซาฮิบในเดลีกูดวาราบังลาซาฮิบเป็นหนึ่งในกูดวาราซิกที่โดดเด่นที่สุดในอินเดียปานกาดและพริยาใช้เวลาอยู่ที่นั่น1 ชั่วโมงและจากนั้นเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 25 ตุลาคม 2017 พวกเขาเริ่มเดินทางกลับบ้านปานกาดขับรถขณะที่ภรรยาและลูกชายของเขาหลับอยู่ในรถเพราะพวกเขาไม่ได้นอนทั้งคืนในเวลานั้นเป็นเวลา 4 นาฬิกาข้างนอกมืดมากและบริเวณรอบๆไม่มีผู้คนบ้านของพวกเขาอยู่ใกล้มากแล้วหลังจากนั้นไม่นานใกล้สถานีรถไฟใต้ดินไฮดาปูในเดลี และก่อนถึงเรือนจำโรฮินีปานกาดเลี้ยวรถกลับขณะเลี้ยวกลับนี้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ปานกาดต้องขับรถไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดระหว่างทางไปโรงพยาบาลปานกาดโทรแจ้งตำรวจเมื่อเวลา 4:20 นาทีในเวลาไม่นานเขามาถึงโรงพยาบาลชื่อซูรอยโรงพยาบาลปานกาดยังโทรหาครอบครัวของพวกเขาและแจ้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อได้ยินข่าวครอบครัวทั้งสองฝ่ายกังวลมากและรีบมาที่โรงพยาบาลในไม่ช้าเมื่อปานกาดพาพริยามาที่โรงพยาบาลในสภาพบาดเจ็บไม่มีแพทย์คนใดออกมารักษาเธอแพทย์บอกปานกาดว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่าตำรวจจะมาถึงโรงพยาบาลเรื่องนี้ทำให้สมาชิกครอบครัวโกรธและเริ่มสร้างความวุ่นวายในโรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาถึงโรงพยาบาลแต่ถึงแม้ตำรวจจะมาถึงก็ยังไม่มีแพทย์ออกมารักษาพริยาในความเป็นจริงไม่มีแพทย์ประจำกะกลางคืนเลยด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้พริยาเสียชีวิตและครอบครัวของเธอเสียใจอย่างสุดซึ่งตำรวจก็อยู่ที่นั่นในขณะนั้นในคดีนี้ตำรวจมีพยานเพียงคนเดียวและพยานคนนั้นคือปานกาดเองหลังจากนั้นปานกาดเรียกสื่อมาที่โรงพยาบาลด้วย และตำรวจสอบปากคำปานกาดเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ปานกาดบอกตำรวจว่าเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2017 เวลา 4 นาฬิกาเขากำลังกลับบ้านกับครอบครัวจากกูดวาราบังลาซาฮิบและเขาขับรถภรรยาและลูกของเขานั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารข้างเขาปานกาดบอกตำรวจว่าขณะขับรถเขาเลี้ยวกลับและเพื่อเลี้ยวกลับนั้นเขาลดความเร็วรถลงเล็กน้อยในขณะนั้นรถมารูติสวิฟต์สีแดงคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วจากด้านหลังแซงหน้ารถของพวกเขาและจอดขวางหน้าพวกเขาชายคนหนึ่งลงจากรถนั้นและเขาดูโกรธมาก เขาถือปืนพกอยู่ในมือและเริ่มเดินช้าๆไปยังรถของพวกเขาเมื่อเขามาถึงรถเขาพยายามเปิดประตูด้านคนขับเมื่อเห็นทั้งหมดนี้ปานกาดกลัวมากอย่างไรก็ตามปานกาดล็อกประตูด้านคนขับจากด้านใน ดังนั้นชายคนนั้นจึงเปิดไม่ได้จากนั้นชายคนนั้นพยายามทุบกระจกรถด้วยปืนของเขา และหลังจากนั้นเขาต่อยกระจกจนแตกเสียงดังปลุกภรรยาและลูกของปานกาดให้ตื่นชายคนนั้นเล็งปืนไปที่หน้าผากของปานกาดและเมื่อเห็นอาวุธพริยากลัวมากปานกาดพยายามต่อสู้และคว้าปืนของชายคนนั้นขณะต่อสู้เพื่อแย่งปืนชายคนนั้นยิงปืนและกระสุนถูกคอของพริยา จากนั้นชายคนนั้นยิงนัดที่สองและนัดนี้ถูกหน้าผากของพริยาใกล้ตาของเธออย่างไรก็ตามเมื่อเขาพยายามยิงครั้งที่สามกระสุนติดอยู่ในปืนหลังจากนั้นชายคนนั้นยังต่อสู้กายภาพอกับปานกาดและจากนั้นเขาก็หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุไม่นานหลังจากที่สื่อมาถึงเหตุการณ์นี้กลายเป็นที่รู้จักของสาธารณชนหญิงสาววัย 30 ปีถูกยิงเสียชีวิตในรถของเธอโดยอาชญากรที่ไม่รู้จักในพื้นที่ชาลิมาบัตของเดลีซึ่งเหยื่อกำลังเดินทางพร้อมกับสามีและลูกชายของเธอหลังจากการชันสูตรศพของพริยา เมตำรวจทราบจากรายงานว่ากระสุนถูกคอและใกล้ตาของเธอนอกเหนือจากบาดแผลจากกระสุนแล้วไม่พบการบาดเจ็บอื่นๆบนร่างกายของเธอหลังจากได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ตำรวจถามปานกาดว่าเขามีศัตรูหรือสงสัยว่าใครอาจทำสิ่งนี้หรือไม่ในคำตอบปานกาดบอกพวกเขาว่าเขาเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าในตอนแรกแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเปิดร้านอาหารในตอนแรกธุรกิจร้านอาหารทำได้ดีแต่ค่อยๆขาดทุนในที่สุดธุรกิจก็ใกล้ล่มสลายและนั่นคือตอนที่เขาต้องยืมเงินจากนายหน้าปล่อยเงินกู้บางคนในความเป็นจริง ในรัฐฮารยานาที่อยู่ใกล้เคียงมีเมืองชื่อโซนิปัตซึ่งรู้จักกันในด้านการผลิตจักรยานขนาดใหญ่มีนายหน้าปล่อยเงินกู้บางคนอาศัยอยู่ที่นั่นซึ่งให้ยืมเงินแก่ทุกคนด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงปานกาจะติดต่อกับนายหน้าปล่อยเงินกู้บางคนและยืมเงิน 500,000 รูปีด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงเขาลงทุนเงินนั้นในธุรกิจของเขาคิดว่ามันจะให้ผลตอบแทนเท่ากันอย่างไรก็ตามเงินนั้นก็ไม่สามารถช่วยธุรกิจองค์ปานกาดได้และผลที่ตามมาเขาไม่มีเงินคืนนายหน้าปล่อยเงินกู้ด้วยเหตุนี้ดอกเบี้ยยังคงเพิ่มขึ้นและยอดรวมสูงถึง4ล้านรูปีอินเดียตอนนี้นายหน้าปล่อยเงินกู้ต้องการเงินคืนแต่ปานกาดไม่มีสถานะที่จะคืนเงินได้นายหน้าปล่อยเงินกู้เริ่มข่มขู่ปานกาดบอกว่าพวกเขาต้องการเงินคืนมิฉะนั้นพวกเขาจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดในความเป็นจริงในช่วงต้นเดือนตุลาคม 2017 นายหน้าปล่อยเงินกู้2คนถึงกลับมาที่บ้านของปานกาดแม้ว่าพวกเขาจะไม่พบปานกาดที่บ้านพวกเขาบอกครอบครัวของเขาให้แจ้งเขาว่าเขาควรคืนเงินมิฉะนั้นสิ่งต่างๆจะเลวร้ายด้วยเหตุนี้หลังจากการฆาตกรรมของพริยาความสงสัยแรกของปานกาดมุ่งไปที่นายหน้าปล่อยเงินกู้ที่เขาได้ยืมเงินมานอกจากนี้ รถสวิฟต์สีแดงที่ใช้โดยผู้โจมตีมีป้ายทะเบียนฮารยานาปานกาดยังบอกตำรวจว่าผู้โจมตีอาจจะมาฆ่าเขาแต่ระหว่างการต่อสู้และการแย่งปืนกระสุน2นัดไปถูกพริยาเขายังบอกตำรวจว่ากระสุนนัดที่3ถูกยิงด้วยแต่ติดอยู่ในปืนด้วยเหตุนี้ปานกาดชี้ความสงสัยไปที่นายหน้าปล่อยเงินกู้3คนและให้ชื่อของพอวกเขาแก่ตำรวจเดลีจึงไปที่เมืองโซนิปัตในฮารยานาเพื่อค้นหาพวกเขาอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่านายหน้าปล่อยเงินกู้รู้ว่าชายที่พวกเขาให้ยืมเงินกำลังถูกเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมภรรยาของเขาและความผิดถูกโยนมาที่พวกเขา ในความเป็นจริงปานกาดให้คำแถลงทั้งหมดของเขาแก่ช่องข่าว และนายหน้าปล่อยเงินกู้อาจเห็นการออกอากาศเหล่านั้นด้วยเหตุนี้แม้จะค้นหาอย่างละเอียดตำรวจก็ไม่พบพวกเขาเลยตำรวจถึงกับตรวจสอบว่ารถที่มีป้ายทะเบียนฮารยานาคันใดผ่านด่านเก็บเงินระหว่างฮารยานาและเดลีบ้าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันในขณะเดียวกันในเช้าวันที่ 26 ตุลาคมปานกาดให้ทำการชันสูตรศพของภริยาเมียและในช่วงบ่ายการประกอบพิธีสุดท้ายของเธอก็เสร็จสิ้นแต่ไม่นานหลังจากนั้น นักสืบที่จัดการคดีเริ่มตั้งคำถามบางอย่างหากนายหน้าปล่อยเงินกู้ให้เงินยืมแก่ปานกาดทำไมพวกเขาจะพยายามฆ่าเขา ท้ายที่สุดหากมีคนให้ยืมเงินแก่ผู้อื่นทำไมพวกเขาจะตั้งใจทำร้ายเขาความจริงคือหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาพวกเขาจะไม่เพียงแต่เสียเงิน แต่ยังต้องเผชิญผลทางกฎหมายด้วยเหตุนี้ตำรวจเชื่อว่านายหน้าปล่อยเงินกู้อาจมาข่มขู่หรือข่มขู่ปานกาดแต่การพยายามฆ่าเขาไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นตำรวจเริ่มเชื่อว่าปานกาดอาจเข้าใจผิด และผู้โจมตีไม่ใช่นายหน้าปล่อยเงินกู้ แต่เป็นกลุ่มโจรระหว่าง1นาฬิกาถึง4นาฬิกาถนนมักถูกโจรหรือโจรปล้น ดังนั้นจึงเป็นมุมมองที่เป็นไปได้มากว่ากลุ่มโจรอาจแซงหน้ารถของปานกาดและพยายามปล้นพวกเขาตำรวจเริ่มสืบสวนมุมนี้ด้วย และขั้นตอนแรกคือการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลซูรอย เนื่องจากพวกเขาเป็นคนแรกที่เห็นร่างของพริยาอย่างไรก็ตามตามที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระบุเมื่อพริยาถูกนำตัวมาของมีค่าหรือเงินสดในกระเป๋าของเธอยังอยู่ครบและเมื่อปานกาดนำรถมาที่โรงพยาบาลโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าของพริยายังอยู่ในรถจนถึงตอนนี้ตำรวจเดลีตั้งทีมหลายทีมเพื่อแก้คดีในขณะที่ทีมหนึ่งกำลังค้นหานายหน้าปล่อยเงินกู้ อีกทีมหนึ่งได้ระบมอบหมายอให้ตรวจสอบพาพอจากกละองวังจะรับปิดทั้งหมดที่ตั้งอายุตามเซนทางที่ปานอกาจะและภริยาใช้ในเช้าวันที่ 25 ตุลาคมในเช้าวงเวลานี้ตำรวจทีมหนึ่งพาปานอกาจะเมนยอไปยัดงอที่เกิดเหตุที่ภริยาเมเอถูกยิงที่นั่นตำรวจยัดงอผู้ดักคุยกับบพระอาคาและชาวบ้านนอนในบริเวณนั้นบางคอนออ้างว่าได้ยินเสียยองพือนพรอมกับบเสียยองกรีดร้องของผู้ชายแต่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์จริงหลังจากนั้นตำรวจรวบรวมภาพจากกล้องทั้งหมดที่ติดตั้งในบริเวณรอบๆเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของเช้าวันที่ 25 ตุลาคมตำรวจเริ่มตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามไทม์ไลน์ น่าเสียดายที่ไม่มีกล้องตัวใดตั้งอยู่ในมุมที่จับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้หลังจากนั้นตำรวจตัดสินใจจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดกับปานกาดเพราะการจำลองเหตุการณ์มักช่วยให้เข้าใจและแก้คดีได้ดีขึ้นในเช้าวันที่ 26 ตุลาคมตำรวจเริ่มการสืบสวนกับปานกาดโดยเริ่มจากกูดวาราบังลาสาฮิบในระหว่างนี้ตำรวจให้ความสนใจกับรายละเอียดเล็กๆ เช่น เส้นทางที่ปานกาดใช้ขับรถความเร็วของรถและสถานที่ที่เขาหยุดระหว่างทางแต่ถึงกระนั้นตำรวจก็ไม่พบอะไรที่สำคัญหลังจากนั้นตำรวจตรวจสอบบันทึกการโทรของปานกาดเม และพูดคุยกับสมาชิกครอบครัวของเขา และภริยาในระหว่างการสนทนาเหล่านี้ พวกเขาได้เรียนรู้บางสิ่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของปานกาดเช่นพ่อแม่ของงบภริยาเปิดเผยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักไม่ดี และพวกเขามักทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆตำรวจพยายามทำความเข้าใจว่าการทะเลาะเหล่านี้เกี่ยวกับอะไรพวกเขาถูกบอกว่าปานกาดมักปิดร้านอาหารของเขาประมาณเที่ยงคืน แต่ถึงกรนั้นเขามักไม่กลับบ้านในตอนกลางคืนในช่วงเวลานี้ภริยาเริ่มสงสัยว่าสามีของเธอปานกาดมีชู้กับผู้หญิงคนอื่น และความสงสัยนี้กลายเป็นความจริง เพราะปานกาดมีชู้กับไอชานักร้องที่แสดงในร้านอาหารของเขาแม้หลังจากแต่งงานแล้วตำรวจยืนยันเรื่องนี้ผ่านบันทึกการโทรของปานกาดซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามักพูดคุยกับไอชานานหลายชั่วโมง ในที่สุดพริยาก็รู้เรื่องนี้และการทะเลาะระหว่างพวกเขากลายเป็นเรื่องบ่อยและรุนแรงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปการทะเลาะเหล่านี้ทวีความรุนแรงและบางครั้งกลายเป็นการต่อสู้เต็มรูปแบบแม้จะเป็นเช่นนั้นพริยาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องเหล่านี้อย่างเปิดเผยกับใครแม้แต่พ่อแม่ของเธอแต่เมื่อปานกาดยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมพริยาเคยออกจากบ้านพร้อมของใช้บางส่วนและไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอในขณะเดียวกันทีมตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดทำงานอย่างขยันขันแข็งในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็ได้ผลพวกเขาค้นพบกล้องวงจรปิด ที่จับภาพเหตุการณ์การค้านวัตกรรมของพริยาไม่ได้ทั้งหมดกล้องนี้ติดตั้งอยู่ที่ร้านขายยาที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไม่ไกลตามสถานที่ที่ปานกาดระบุตำรวจขอภาพจากร้านนั้นในช่วงเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 25 ตุลาคมหลังจากได้รับภาพตำรวจเดลีมอบให้ทีมวิเคราะห์ทางเทคนิคเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดตอนนี้ตำรวจไม่ต้องพยายามมากเพราะถนนที่เลี้ยวกลับนั้นถูกจับภาพได้ชัดเจนในกล้องวงจรปิดนอกจากนั้นตำรวจยังพบรถมารูดริดของปานกาดแม่และเมื่อพวกเขาเริ่มดูภาพทุกวินาทีอย่างใกล้ชิดพวกเขาค้นพบความจริงในภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าปานกาดขับรถไปยังจุดเลี้ยวกลับแต่ก่อนที่จะเลี้ยวกลับเขาจอดรถไว้กลางถนนรถจอดอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 นาที 40 วินาทีประมาณ 100 วินาทีและหลังจากนั้นปานกาดขับรถออกจากจุดนั้นแม้ว่าตำรวจจะดูภาพก่อนและหลังเหตุการณ์นั้นหลายสิบครั้ง แต่ไม่มีรถคันอื่นปรากฏในภาพนอกจากของปานกาดภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงเพียงว่ารถมารุติริทของปานกาดจอดอยู่กลางถนนไม่กี่วินาทีและจากนั้นปานกาดขับรถออกไปเองจนถึงตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าไม่มีรถคันอื่นผ่านถนนนั้นก่อนและหลังรถของปานกาดอย่างไรก็ตามในคำแถลงของเขาปานกาดอ้างว่ารถสีแดงที่มีป้ายทะเบียนฮารยานาแซงหน้ารถของเขาแต่ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหลายครั้งและไม่พบรถคันใดแซงหน้ารถของปานกาดภาพจากกล้องวงจรปิดกำลังเผยให้เห็นเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ปานกาดระบุตอนนี้คำถามคือทำไมปานกาดจอดรถของเขาก่อนเลี้ยวกลับด้วยตัวเองและทำไมเขาถึงให้คำแถลงเท็จต่อตำรวจเพื่อค้นหาความจริงตำรวจชาลิมาเรียกปานกาดมาที่สถานีตำรวจในบ่ายวันที่ 26 ตุลาคมปานกาดเชื่อว่าตำรวจเรียกเขาเพื่อสอบถามตามปกติและเขามาถึงสถานีไม่นานหลังจากได้รับโทรศัพท์แต่คำถามแรกของตำรวจต่อปานกาดตรงไปตรงมาทำไมคุณโกหกเราคุณเป็นคนจอดรถก่อนเลี้ยวกลับไม่ใช่รถสวิฟที่แซงคุณปานกาดยังคงยึดติดกับเรื่องราวของเขาในความเป็นจริงปานกาดพยายาม โน้มน้าวตำรวจว่ารถของเขาถูกแซงโดยรถสวิฟสีแดงจริงๆและมีชายคนหนึ่งลงจากรถและยิงภรรยาของเขาจนตายแต่ครั้งนี้ตำรวจแสดงภาพที่ได้จากร้านขายยาซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาจอดรถของตัวเองบนถนนเมื่อเห็นภาพนี้ปานกาดตื่นตระหนกและร้องไห้ต่อหน้าตำรวจเขาสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าภรรยาของเขาภริยาตำรวจบอกว่าเขาสารภาพในความผิดระหว่างการสอบสวนอย่างต่อเนื่องหลังจากการสอบสวนอย่างละเอียดเขายอมรับว่าเขาฆ่าภรรยาของเขาเราได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเหล่านั้นตามคำสารภาพของเขาแต่ถึงกระนั้นตำรวจยังมีคำถามอีกข้อสำหรับเขา ทำไมเขาถึงก่อเหตุร้ายแรงต่อภรรยาของเขาพริยาอะไรคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าเธอหลังจากถูกถามปานกาดบอกตำรวจถึงเรื่องราวทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังว่าทำไมเขาถึงฆ่าพริยาเดิมทีปานกาดมีธุรกิจเสื้อผ้าแต่การลงทุนในนั้นกลายเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่สำหรับเขาหลังจากนั้นปานกาดคิดหาไอเดียใหม่ๆและตัดสินใจเปิดคาเฟ่กาแฟหรือร้านอาหารในที่สุดเขาพบสถานที่ที่ดีใกล้บ้านและตัดสินใจเปิดร้านอาหารดีๆที่นั่นแต่ปานกาดไม่มีเงินเพียงพอที่จะตั้งร้านอาหาร ดังนั้นเขาขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ของพริยา พ่อของพริยาตกลงให้เงินปานกาดเพราะเขามีความเชื่อมั่นในตัวเขาเต็มที่เขายังเชื่อว่าชีวิตให้โอกาสครั้งที่สองแก่ทุกคนและปานกาดจะได้โอกาสนั้นด้วยแต่โชคร้ายของปานกาดยังคงดำเนินต่อไปและธุรกิจนั้นก็ไม่ดำเนินไปอย่างราบรื่นตั้งแต่เริ่มต้นลูกค้ามีน้อยมาก เพื่อเพิ่มจำนวนลูกค้าประจำและลูกค้าที่กลับมาพริยาให้คำแนะนำแก่ปานกาดเธอบอกเขาว่าพวกเขาควรจัดดนตรีสดให้ลูกค้าและจ้างนักร้องเพื่อสิ่งนี้มันจะเปลี่ยนบรรยากาศของร้านอาหารโดยสิ้นเชิงและให้ประสบการณ์ใหม่แก่ลูกค้าพร้อมอาหารปานกาดชอบไอเดียของพริยามาก และเขาเริ่มมองหานักร้องที่สามารถแสดงเพลงสดได้ในช่วงเวลานี้ปานกาดพบนักร้องหญิงชื่อไอชาไอชากำลังดิ้นรนในชีวิตของเธอ ดังนั้นค่าตัวของเธอไม่สูงมาก ทำให้เธอเหมาะกับงบประมาณร้านอาหารของปานกาดแต่ถึงกระนั้นไอชาก็ไม่สามารถช่วยธุรกิจที่กำลังจมของปานกาดได้และถึงแม้จะมีดนตรีสดจำนวนลูกค้าก็แทบไม่เพิ่มขึ้นในไม่ช้าปานกาดเริ่มหมดเงินและเพื่อรักษาธุรกิจให้ลอยตัวเขายืมเงิน 500,000 รูปีอินเดียจาก3คนที่อาศัยอยู่ในโซนิปัตเมืองในรัฐฮารยานาที่อยู่ใกล้เคียง แต่ปานกาดยืมเงินจากคนที่ให้กู้ด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงในระยะเวลาจำกัดในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจำนวนนี้ประมาณ 5,850 ดอลลาร์ซึ่งหมายความว่าปานกาดรับความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่เขาต้องคืนเงิน 500,000 รูปีในเวลาสั้นๆมิฉะนั้นดอกเบี้ยจะพุ่งสูงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปด้วยความหวังสุดท้ายในใจปานกาดลงทุนเงิน 500,000 รูปีนั้นในธุรกิจของเขาเวลาผ่านไปแต่ผลตอบแทนจากการลงทุนของปานกาดต่ำมากส่งผลให้ดอกเบี้ยของเงินกู้ 500,000 รูปีเพิ่มขึ้นถึง 4 ล้านรูปีดังนั้นเงิน 5,850 ดอลลาร์ที่ปานกาดยืมมานั้นพุ่งสูงขึ้นถึงประมาณ 46,750 ดอลลาร์เมื่อเวลาผ่านไปนายหน้าปล่อยเงินกู้เริ่มทวงเงินคืนปานกาดบอกพวกเขาว่าเขาจะคืนเงินให้ช้าๆและไม่ต้องกังวลแต่ในที่สุดคนเหล่านั้นถึงกลับมาที่บ้านของปานกาดและก่อความวุ่นวายในจุดนี้ปานกาดจมอยู่ในหนี้แต่ท่ามกลางทั้งหมดนี้เขาเริ่มมีชู้กับไอชานักร้องที่แสดงในร้านอาหารของเขาสิ่งที่น่าตกใจคือในเวลานี้ปานกาดไม่มีลูกชายแล้วอาชีพของเขากำลังตกต่ำธุรกิจทั้งสองของเขาล้มเหลวและเขาอยู่ภายใต้ความกดดันในการชำระหนี้แต่ถึงกระนั้นปานกาดก็เริ่มมีชู้กับไอชาตามที่พ่อแม่ของภริยาระบุเขาเคยมีแฟนประมาณ6คนแล้วในทางเทคนิคหากปานกาดต้องการเขาสามารถหย่ากับภริยาและแต่งงานกับคนอื่นได้แต่เขาไม่ได้ทำเหตุผลที่ปานกาดไม่สามารถทำเช่นนั้นได้คือพ่อแม่ของภริยาให้การสนับสนุนทางการเงินแก่เขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากดังนั้นหากปานกาดพยายามหย่ากับภริยาเขาจะต้องคืนเงิน 400,000 รูปีที่ยืมมาจากพ่อแม่ของเธอและในตอนนั้นปานกาดไม่มีสถานะที่จะคืนเงินได้นั่นคือตอนที่ความคิดชั่วร้ายผุดขึ้นในใจเขาหากภริยาหมดไปจากชีวิตเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเขาเริ่มคิดว่าจะฆ่าภริยาเมื่อไหร่และอย่างไร นั่นคือตอนที่ความคิดมาถึงเขาเขาจะฆ่าพริยาในตอนดึกในรถภายใต้ข้ออ้างของการขับรถเล่นนานๆแล้วโยนความผิดทั้งหมดให้กับนายหน้าปล่อยเงินกู้จริงๆแล้วทุกคนรู้ว่านายหน้าปล่อยเงินกู้กำลังข่มขู่ปานกาดและครอบครัวของเขาซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมในสายตาทุกคนนายหน้าปล่อยเงินกู้จะถูกมองว่ามีความผิดหากปานกาดฆ่าพริยาได้สำเร็จเขาจะไม่ต้องคืนเงินที่ยืมมาจากพ่อแม่ของพริยากล่าวอีกในหนึ่งปานกาดต้องการยิงสามเป้าด้วยลูกธนูดอกเดียวด้วยแผนนี้ภรรยาของเขาจะไม่อยู่ในทาง และเขาจะสามารถอยู่กับไอชาได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการประโยชน์ที่สองสำหรับปานกาดคือหลังจากการตายของพริยาเขาจะไม่ต้องคืนเงินให้ครอบครัวของเธอและหากเขาประสบความสำเร็จในแผนนี้เขาจะกำจัดนายหน้าปล่อยเงินกู้ได้ด้วยหลังจากนี้ปานกาดเริ่มวางแผนสมคบคิดอย่างสมบูรณ์เพื่อฆ่าภรรยาของเขาพริยาเมื่อปานกาดวางแผนการฆาตกรรมอย่างเต็มรูปแบบสิ่งแรกที่เขาทำคือซื้อปืนพกจากเพื่อนชื่อโมนูหลังจากนั้นปานกาดสำรวจสถานที่หลายแห่งรอบบ้านของเขาเพื่อหาทำเลที่ไม่มีกล้องวงจรปิดในระหว่างการค้นหานี้ปานกาดสังเกตเห็นถนนที่เลี้ยวกลับใกล้สถานีรถไฟใต้ดินไฮดาปูและเขาคุ้นเคยกับเส้นทางนั้นดีอยู่แล้วจากนั้นปานกาดไม่ยังกำหนดเวลาสำหรับการฆาตกรรมของพริยาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคุณรู้แล้วเช่นปานกาดพาพริยาไปขับรถเล่นนานๆและจากนั้นไปเยี่ยมกูดวาราหลังจากนั้นเขาสร้างเรื่องราวปลอมเกี่ยวกับการฆาตกรรมอ้างว่ารถสวิฟต์สีแดงแซงหน้ารถของพวกเขาและมีชายคนหนึ่งลงจากรถและเริ่มยิงด้วยปืนพกแต่ส่วนเดียวในคำแถลงของปานกาดที่เป็นความจริงคือในขณะนั้นภรรยาของเขาพริยาและลูกชายของพวกเขากำลังหลับอยู่ในรถโดยใช้โอกาสนั้นปานกาดหยิบปืนออกมาและยิงภรรยาของเขาสองนัดจากนั้นทุบกระจกรถของตัวเองเพื่อทำให้เรื่องราวของเขาดูสมจริงยิ่งขึ้นปานกาดเพิ่มองค์ ประกอบว่ากระสุนนัดที่3ติดอยู่ในปืนของผู้โจมตี ดังนั้นตั้งแต่ต้นความโกหกเพียงอย่างเดียวในเรื่องราวของปานกาดต่อตำรวจคือมีคนอื่นยิงพริยาเมื่อในความเป็นจริงทั้งหมดนี้เขาทำเองอย่างไรก็ตามหลังจากได้ยินทั้งหมดนี้ตำรวจจับกุมปานกาดอย่างเป็นทางการและคดีนี้ถูกปิดภายในเวลาเพียง36ชั่วโมงหลังจากนั้นตำรวจนำปานกาดขึ้นศาลแขวงและควบคุมตัวเขาไว้ในความดูแลของศาลจากนั้นตำรวจเริ่มบันทึกคำแถลงของเขาอย่างถูกต้องและรวบรวมหลักฐานอย่างไรก็ตามหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือปืนที่ปานกาดใช้ฆ่าพริยา ระหว่างการสอบสวนปานกาดบอกตำรวจว่าเขาโยนปืนทิ้งไประหว่างทางตำรวจค้นหาอย่างละเอียดในสถานที่ที่ปานกาดระบุแต่จนถึงทุกวันนี้ปืนนั้นยังไม่ถูกพบถึงกระนั้นเพื่อระบุตัวบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องและรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมตำรวจตั้งทีม11ทีมที่แตกต่างกันสำหรับคดีนี้หนึ่งในทีมตำรวจสามารถจับโมนูบุคคลที่ช่วยปานกาดจะหาปืนได้อีกทีมตำรวจยังพบไอชานักร้องที่เคยแสดงในร้านอาหารของปานกาดและนำเธอขึ้นศาลจากนั้นจึงเปิดเผยว่าปานกาดและไอชารักกันจริงและต้องการแต่งงานกัน แต่การพิจารณาคดีในศาลยังทำให้ชัดเจนว่าไอชาไม่รู้ว่าปานกาดจะไปถึงขั้นฆ่าภรรยาของเขาพริยาเพื่อเธอด้วยหนี้สินและความสัมพันธ์นอกสมรสปานกาดทำลายทั้งชีวิตของพริยาและชีวิตของเขาเองและพร้อมกับนั้นเขายังพรากความสุขมากมายจากชีวิตของลูกชายวัย2 ขวบของเขาซึ่งในขณะนั้นยังพูดได้ไม่ชัดเจนแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือเมื่อแม่ของเด็กถูกฆาตกรรมเขาเป็นพยานตาเดียวในการฆาตกรรมของเธอและเขาเพิ่งอายุ2 ปีปัจจุบันลูกชายของพริยาอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายและลุงป้าของเขาพวกเขายังคงดูแลเขาเป็นอย่างดี แต่พ่อแม่ของพริยายังคงต้องการการลงโทษที่รุนแรงที่สุดสำหรับฆาตกรของลูกสาวไม่ว่าจะเป็นโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ดังนั้นหากมีอัปเดตใหม่ในคดีนี้ในอนาคตเราจะแชร์กับคุณผ่านโพสต์ชุมชนในช่อง David True Crime ด้วยเหตุนี้คดีฆาตกรรมพริยาเมจึงจบลงที่นี่หากคุณชื่นชมความพยายามของเรากรุณากดถูกใจ และแชร์วิดีโอนี้หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกทำเลยตอนนี้ ขอบคุณ